รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนายวรวุฒิศิลปะอาชานะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ เรื่องนี้นะครับ โดยบอกว่า คุณภาพอากาศโดยรอบโรงงานถือว่าอยู่ในโซนปลอดภัยสำหรับประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญขณะนี้ที่หลายฝ่ายเป็นห่วงคือปริมาณสารเคมีที่ตกค้างอยู่ตามจุดต่างๆ เช่นท่อระบายน้ำแหล่งน้ำซึ่งกรมควบคุมมลพิษได้ไปตรวจสอบบึงด้านหลังโรงงานและคลองชวดลาดข้าว 2 จุดนะครับ คลองอาจารย์พร 1 จุด และท่อระบายน้ำก่อนไหลลงคลองอีก 2 จุด และร่องระบายน้ำหน้าโรงงานอีก 1 จุด ซึ่งแต่ละจุดเนี่ย พารามิเตอร์ได้ทดสอบไปปริมาณออกซิเจน ละลายในน้ำสารสไตรีน สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายต่างๆ เหล่านี้นะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานคุณภาพของน้ำนะแต่ส่วนที่อยู่ในร่องน้ำท่อระบายน้ำก็เป็นไปตามความคาดหมายคือมีลักษณะเป็นน้ำเน่าเสียปกติ ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ นี่ก็เป็นการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพของน้ำนะครับ
ค่ะแต่นี้เป็นการตรวจที่ไม่ได้ลึกมากนะคะแต่กรณีที่มีการเอาตัวอย่างไปตรวจในห้องแลบเนี่ยคุณวราวุธบอกว่าส่วนที่ส่งไปห้องแลบตรวจวิเคราะห์ก็คือการละลายในน้ำสารสไตรีนสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายน้ำมันไขมันที่มีการส่งไปตรวจที่แลบวันนี้ค่ะ 9 กรกฎาคมจะทราบผลนะคะว่าตัวอย่างที่ส่งไปนั้นมีผลเป็นอย่างไรส่วนมาตรการควบคุมการระบายน้ำในพื้นที่ของโรงงานขณะนี้ทางกรมชลประทานกระทรวงเกษตรได้ให้ความร่วมมือในการปิดเส้นทางน้ำและปิดประตูระบายน้ำในซีกตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนในท้องถิ่นมีการปิดทางระบายน้ำซีกตะวันออกเพื่อควบคุมการระบายน้ำที่ปนเปื้อนไม่ให้ไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ บอกว่าผลแลบที่จะออกมาใน 24 ชั่วโมงขอให้ทุกคนทราบว่าลักษณะของสารสไตรีนเป็นสารที่มีความถ่วงน้ำเพราะน้อย มีความถ่วงน้ำน้อยกว่าน้ำแปลว่าเวลาผสมกับน้ำแล้วจะลอยอยู่เหนือน้ำและสารดังกล่าวมีจุดเดือดต่ำแปลว่าโอกาสจะระเหยขึ้นไปมีสูงมากค่ะหากไปอยู่ตามท่อระบายน้ำก็คาดว่าปริมาณสารสไตรีนที่ตกค้างเมื่อผ่านไปประมาณ 1-2 วันก็จะระเหยไปได้อย่างเร็ววันนะคะส่วนค่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายและคราบน้ำมันไขมันจะได้ทราบผลในวันนี้อย่างเป็นทางการว่าปริมาณอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในปริมาณที่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาทางกรมควบคุมมลพิษได้ประสานงานกับผู้ว่าสมุทรปราการและก็อีกหลายหน่วยงานนะคะในการฉีดสารดับเพลิงโฟม F500 บริเวณรอบถังสไตรีนแล้วนะคะประมาณ 80% แล้วก็สารอีกตัวหนึ่งคือ DESA คือ Organic Peroxide 600 ลิตรเติมลงไปในถังสไตรีนคือมีความพยายามที่จะ จัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงนั้นอยู่นะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ไม่ให้มีการรั่วไหลลงไปเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ผม